สวัสดีครับ กลับมาพบกับเพชรชี้ทางพยากรณ์อีกเช่นเดิม เดี๋ยว วันนี้ วันที่สองกันยานะครับ ตอนที่อ่านนี้ตอนกลางคืน จะเป็นวันสารทจีน อ่า วันทำบุญให้คนที่เสียชีวิตไปแล้ว เพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้เป็นเล่าประสบการณ์วิญญาณแล้วกันนะ ไม่ได้เล่านานละ เดี๋ยววันนี้เป็นเรื่องสั้นสองเรื่องนะครับก็ไม่น่ากลัวมาก หลอนๆหน่อยละกัน ก่อนอื่นต้องบอกก่อนเลยว่า เรื่องนี้เป็นสองช่วงเวลา เรื่องแรกสิบกว่าปีมาแล้ว ส่วนเรื่องที่สองนี่ประมาณห้าหกปี นี่เอง บอกก่อนว่าสถานที่คือเป็นสถานธรรม เพื่อนที่รู้จักกันเขาไปช่วยสถานธรรม ก็คือพักที่นั่นตอนเช้าก็ไปทำงาน ตอนเย็นก็กลับมาพักนอนที่นี่ เพราะฉะนั้นถ้าจะไปหาเพื่อนคนนี้ก็จะต้องไปที่สถานธรรมนะครับ เดี๋ยวจะงงว่าเกิด อ่า ไปทำไมถึงได้ไปที่ตรงนั้น บอก บอกก่อนว่าความเป็นมาเป็นไปทำไมถึงได้ไปที่ตรงนั้น อ่ะ ก็เริ่มมาก็เรื่องแรกนะครับ เงาของใคร วันนั้นไปเยี่ยมเพื่อนกันตามปกติมักจะไปช่วงเย็นนะครับ เพราะช่วงเช้าผมไปทำงาน ก็ถ้าไปช่วงกลางเย็นก็จะเป็นช่วงเวลาเขาทานอาหารเย็น ก็คือช่วงสักหกโมงเย็น หกโมงครึ่งจะทานประมาณนี้ ก็ทานอาหารเย็นกันตามปกติ พอทานเสร็จเนี่ยก็จะไปช่วยเขาล้างจาน เราก็ล้างจานอะไรเรียบร้อยเสร็จแล้วก็มาคุยกันที่โต๊ะรับแขก โดยลักษณะการคุยเขาจะเป็นเขาจะเป็นห้องโถงห้องโถงด้านหน้า แล้วก็มีโต๊ะยาวไว้คุย ซึ่งเจ้าของเนี่ยจะนั่งข้างใน ด้าน ด้านในก็คือด้านที่ติดกับผนัง เขาจะหันหน้าออกไปที่ประตู ส่วนเราเป็นแขก เราก็จะนั่งด้านนอก ก็คือนั่งหันหลังให้ทางเข้านั่นเอง แล้วลักษณะของตึกนี้คือ จะเป็นห้องโถงรับแขก แล้วเป็นทางเดินตรงกลาง แล้วก็ถัดไปจะเป็นห้องประชุม ห้องทำงานนะครับห้องทำงานนี้จะเป็นห้องติดกระจกสี สีชา มืดๆหน่อย กรองแสง เขาไว้สำหรับทำงานแล้วว่ามีประชุมคุยกันอะไรกันสำหรับตรงในนั้น พอเราเราล้างจานเสร็จแล้วก็มานั่ง นั่งคุยกัน ตาม อ่า เป็นมารยาทสักพักหนึ่งก่อนที่จะกลับ ไม่ใช่ว่ากินเสร็จแล้วล้างจานแล้วรีบหนีเลยนะครับ กินของฟรีแล้วรีบหนี อันนี้ไม่ใช่ พอคุยกันไปได้สักพักหนึ่ง หางตาเนี่ย มันมองไปเห็น เหมือนมีเงาคน เดินอยู่ ไอ้ตรงที่ห้องทำงานข้างๆอ่ะที่ติดกระจกสีชา ถูกไหมเพราะมันกระจกสีชามันจะไม่เห็นชัดมันจะเห็นเป็นเงาคนตะคุ่มตะคุ่มเดินอยู่ เราก็ ใช่เหรอ อ่าก็คิดในใจใช่เหรอคิดคงไม่ใช่ละ คงไม่มีอะไร รอบแรกผ่านไปคุยไปอีกสักพักหนึ่ง รอบสองเห็นอีกแล้วรู้สึกเหมือนเป็นคนกำลังจะเดินออกมา ลักษณะครั้งนี้เห็นชัดว่า เป็นเงาคนเป็นผู้หญิง เหมือนจะเดินออกมาตรงที่หน้าประตูห้อง แล้วก็เดินกลับเข้าไป แล้วก็ อืมเป็นผู้หญิงน่าจะมีอายุหน่อยผมสั้นเดินอยู่ในห้อง อ่า คิดอีกรอบนึงไม่มีอะไรตาฝาดมั้งคิดไปเอง เออเลยรอบสองแล้วนะ รอบสองแล้วนะเพราะเออเรามาตรงนี้หลายครั้งเรามาที่ สถานธรรมนี้หลายครั้งไม่เจออะไร แต่รอบนี้เจอก็เลยงงว่าคงคิดไปเองอ่ะไม่มีอะไรหรอก คุยไปอีกสักพักหนึ่ง รอบที่สาม เห็นเลยว่ากำลังจะเดินออกมารอบนี้ ไม่ทนแล้ว ลุกยืนขึ้นเลยแล้วรีบวิ่งไปที่ห้องนั้นเลยซึ่งพี่ที่ดูแลเขาก็ตกใจแล้วเขาก็พูดขึ้นว่าน้องมีอะไรเหรอ เรารีบวิ่งปรี่ไปที่ห้องเลยเปิดประตูเลื่อนไปออกไป โล่งครับไม่มีอะไร เป็นห้องเปล่าโล่งๆไม่มีอะไร แล้วก็ เอ่อเป็นเขาเรียกอะไรนะเป็นโต๊ะยาว เหมือนโต๊ะไว้สำหรับประชุมมีเก้าอี้ประมาณเจ็ดตัวก็คือซ้ายขวาอย่างละสามแล้วก็เก้าอี้ตรงหัวหน้านั่งด้านหน้า ไม่มีใครอยู่ มีห้องมีโต๊ะประชุมมีห้องแล้วก็มีโต๊ะทำงาน มองไปที่มุมห้องมีชั้นวางหนังสือ สูงสามมันสามชั้น ชั้นวางหนังสือสามชั้น แล้วก็มีรูปวางอยู่ตรงประมาณชั้นที่สอง เป็นรูปของผู้หญิงมีอายุหน่อยผมสั้นใส่เสื้อสีกรมท่า อ่าใช่ครับ เป็นรูปวางหน้างานศพ คุณน้าท่านนี้เพิ่งเสียไปได้ สองสาม เดือนนี้เอง พี่ที่ดูแลสถานธรรมบอก เรื่องแรกนี่ก็โอ้โห หนาวๆเลยนะ คือมันใกล้ตัวมากเราไม่คิดว่า จะเจอไงอยู่ดีๆก็เจอ แต่มันอดไม่ได้ไงเรามองไปเอ๊ะมันสามแล้วครั้งที่สามมันไม่ทนแล้วอยากรู้อ่ะเดินไปดูเลยถ้าเป็นคนอื่นเขาทำไงเขาจะเดินหนีใช่ไหมหรือว่าร้องไห้ เอ่ออันนี้อยากรู้เลยเดินเดินไปดูจริงๆ ที่ไหนได้ ไม่รูปวางหน้างานศพ อืม ก็จบกันไปสำหรับเรื่องแรกนะครับ หลอนๆกันเบาๆ แต่เป็นคนอื่นไม่รู้จะหลอนหรือเปล่านะ หรือคนอื่นเขาจะสนุกสนานก็อาจจะเป็นได้ เดี๋ยวเพิ่มดีกรีกันนิดนึงสำหรับเรื่องต่อมานะครับ เรื่องที่แปด ชายปริศนา เรื่องนี้เกิดเมื่อ ห้าหก ปีที่ผ่านมานี่เอง คือไปหาเพื่อนที่สถานธรรม นะ เราก็ปีหนึ่งจะไปประมาณสี่ สามสี่ครั้ง ประมาณแค่นั้น ไปเยี่ยม ไปหาเพื่อน วันนั้นที่ไปก็เหมือนเดิม ไปตอนช่วงเย็นหน่อย เพราะต้องรอเขาเลิกงาน แต่ครั้งนี้มีน้องผู้หญิงคนหนึ่ง เขามาอาศัยอยู่ด้วย มาช่วยงาน เขาก็จึงต้องพักที่สถานธรรมนะครับ พี่ที่ดูแลเขาก็บอกว่าน้องเขามาหางานทำ เพราะว่าเขาเพิ่งหมดสัญญาจ้างที่เก่า ก็เหมือนเดิมปกติ ตอนเย็นตกเย็นมาก็นั่งทานข้าวกัน อ่า นะครับ ทานเสร็จช่วยกันล้างจาน ตอนนั้นคือมันไม่มาก แล้วใกล้จะเสร็จแล้วก็เลยล้าง ล้างเหลือ เหลือคนเดียวที่ล้าง เพราะว่าเหลืออีกไม่กี่ใบ เราก็บอกว่าให้ ให้คนอื่นเขาก็แยกไปทำงานอื่น ก็อาจจะเป็นปัดกวาดเช็ดถูเก็บโต๊ะอะไรพวกนี้ไป เราก็ล้างไปเหลือไม่กี่ใบ ขณะที่กำลังล้างจานอยู่หลังบ้านนะ น้องผู้หญิงคนที่เพิ่งมาใหม่ คนเนี้ยเขาก็เดิน เดินจะขึ้นบันไดไปชั้นสองนะครับ ไปเอาของ เดินขึ้นจะขึ้นบันไดไปชั้นสองไปเอาของ ซึ่งทางเดินเนี่ย มันจะต่อไปที่ครัวด้านหลัง เพราะฉะนั้นเราล้างจานอยู่ด้านหลัง เรามองมา เราก็จะเห็น เขาก็แวะทักทายก่อนที่จะขึ้นไป ก่อนที่จะขึ้นไปชั้นสอง พอเราหันมา ตอนที่น้องเขากำลังขึ้นบันไดไป เห็นมีผู้ชาย สูงอายุ ผอม ผิว เข้ม ใส่เสื้อเชิ้ต กางเกงสแล็ก เก่าหน่อย แต่ไม่เห็นขา คือในลักษณะลอยติดตามหลังน้องเขาขึ้นไปเลย อ่า ทีแรกก็ เออ ตาฝาดมั้ง คิดไปเอง อ่า อีกแล้วนะ เออ ผมคิดไปเองตลอดนะ <laughs> แต่ก็เจอตลอด <laughs> เออ ไม่มีอะไรหรอก คิดไปเอง ก็รีบล้างจาน เออ สงสัยดูหนังมากมั้ง เออ เพ้อ หรือว่าอะไร ช่วงนี้เราก็อาจจะเหนื่อย เออ วิทยาศาสตร์ไปก่อน ก็รอล้างจานเสร็จ ก็ออกมาข้างนอก ก็คือมานั่งคุยกันที่ อ่ะ ห้องรับแขก ก็จะโต๊ะรับแขกด้านหน้าเหมือนเดิม นะ ก็คุยกันสักพักหนึ่ง น้องผู้หญิงคนเดิม เขาขอตัวไปอาบน้ำ เหมือนเดิม เห็นผู้ชาย คนเดิมเลย ลอยตามหลังน้องเขาขึ้นไป ลอยแบบติดๆกันนะ ขึ้นไปเลยเหมือนเกาะหลังกันนะ ลอยตามบัน ขึ้นบันไดตามน้องเข้าไป เห็นชัดรอบนี้ ชัวร์ ไม่คิดไปเองแล้ว อ่า โอ้โห ลุกขึ้น คิดขึ้น คิดถึงแล้วยังขนลุกเลย เพราะว่าชัด ชัดมาก ก็เลยไปถามพี่ที่ดูแลว่า อ่า พี่ครับ น้องเขาไปทำอะไรมาหรือเปล่า เห็นมีผู้ชายสูงอายุเดินตามหลัง พี่เขาก็ตกใจเลยว่า เออ ถ้างั้นเดี๋ยวลองถามน้องเขาให้ อ่า เดี๋ยวน้องเขาอาบน้ำเสร็จลงมา เดี๋ยว เดี๋ยวลองถามกันดู เราก็โอเค ก็คุยกันไปสักพักหนึ่ง น้องเขาก็อาบน้ำเสร็จแต่งตัวเดินลงมาข้างล่าง พอเขานั่งไปได้สักพักหนึ่งแล้วก็โอเค ถึงเวลา อ่า พอให้ พอได้ระยะเวลาถาม เราก็เลยถามพูดออกไปว่า น้องจะเชื่อหรือเปล่า พี่ไม่รู้นะ แต่พี่เห็นมีผู้ชายสูงอายุ ผิวเข้มๆหน่อย ผอม ใส่เสื้อเชิ้ตกางเกงสแล็ก เดินตามน้องขึ้นไป เห็นสองครั้งแล้ว พอพูดอย่างนี้เสร็จ น้องเขาทำหน้าตกใจ แล้วก็เงียบไปสักพักหนึ่ง แล้วเขาก็ตอบกลับมาว่า เขาเอากระดูกพ่อที่เสียชีวิตไปแล้วติดตัวมาด้วย อ่า ก็คือชัดเจนว่าเป็นวิญญาณพ่อเขานั่นเองที่ตามมานะครับ ก็จบกันไปอีกเรื่องแล้ว อู้ คิดแล้วก็ยังหลอนเหมือนกัน เพราะว่ามันระยะค่อนข้างประชิด ก็วันนี้เป็นเทศกาลสารทจีนนะครับ ตามความเชื่อคือเป็นวันที่เขาปล่อยให้วิญญาณมาหาญาติเพื่อรับส่วนบุญ ส่วนโดยทางส่วนตัวนี่ก็มีทำบุญถวาย อ่า ร่วมสมทบทุนสิ ก็เรียกร่วมสมทบทุน ทำ อ่า ทำบุญสร้างศาลา เพิ่งทำเมื่อเช้ากันไปนะครับ สำหรับใครที่จะทำบุญหาญาติพี่น้องบรรพบุรุษก็อนุโมทนาด้วยนะครับ อาจจะเป็นบุญเล็กบุญใหญ่บุญน้อย แล้วแต่ตามสะดวกนะครับ ก็ดีกว่าไม่ทำเลย ก็คลิปนี้ก็สำหรับกลับมาเล่าเรื่องหลอนๆให้สำหรับคนที่คิดถึง เพราะว่าวกไปสายเทพค่อนข้างนาน แล้วก็ จะมีเรื่อยๆ เพราะยังไม่จบเรื่องเทพยังอีกเยอะ ก็เห็นว่าเป็นช่วงเทศศาสตร์จีนก็เลยเอาเรื่องผีมาหลอนๆให้ฟังแล้วกัน นะครับ ช่วงนี้ลูกค้าที่มารู้สึกจะมีปัญหากันบ่อย คงไม่ใช่แต่ลูกค้าก็ทุกคนแหละมีปัญหากันหมด นะครับ เข้าใจ กระทบเหมือนกัน แต่ขอให้ตั้งสติ อย่าเชื่อใครง่ายๆ อย่าหลงไปกับอะไรง่ายๆนะครับ ให้หมั่นทำความดีทำบุญเข้าไว้ แล้วความดีจะคุ้มครองและช่วยเหลือคุณเอง นะครับ ทำบุญตักบาตร ถวายสังฆทาน ถวายพุทธรูปไป นะครับ คลิปนี้ก็มีเท่านี้ ขอให้ทุกคนโชคดี สวัสดีครับ